หนึ่งปีของสถานการณ์ตะวันออกกลางและการสู้รบระหว่างอิสราเอลตั้งแต่อิสราเอลกับฮามาสตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ สถานการณ์ลากยาวมาจนถึงปัจจุบัน ตอนนี้กำลังจะเปิดแนวรบกันใหม่ที่หลายคนจับตาดูการโจมตีของอิสราเอลที่จะไป โจมตีอิหร่านจะเป็นยังไงต่อนะครับ วันนี้ผมเอาเรื่องของ The Economist มาเล่าให้ฟังครับ ปีแห่งการทำลายของตะวันออกกลางนะครับ แล้วก็ทางเลือกของอิสราเอลที่จะโจมตีอิหร่านต่อไปจะเป็นยังไงนะครับ The Economist เขาบอกว่านับตั้งแต่ฮามาสสังหารชาวอิสราเอลเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันยี่สิบสาม ความรุนแรงก็แพร่กระจายไปทั่วนะครับ หนึ่งปีต่อมาตะวันออกกลางอยู่ห่างจากสงครามเต็มรูปแบบระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น การที่อิสราเอลโจมตีฮิซบอลเลาะห์เนี่ยซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธของเลบานอนที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านก็ทำให้ อิหร่านก็ยิงขีปนาวุธใส่อิสราเอลเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม และก็อิสราเอลก็เตรียมที่จะตอบโต้กลับนะครับ เขาบอกว่าแน่นอนว่าอิหร่านถือเป็นภัยคุกคาม แต่ความคิดที่จะโจมตีอิหร่านเพียงครั้งเดียวอย่างเด็ดขาดและและเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงตะวันออกกลางได้นั้นเป็นเพียงแค่จินตนาการเท่านั้น การโจมตีครั้งล่าสุดของอิหร่านต่ออิสราเอลด้วยขีปนาวุธนับร้อยลูกเนี่ยซึ่งแตกต่างจากการโจมตีเมื่อเดือนเมษายน ครั้งนี้อิหร่านแทบไม่ได้แจ้งเตือนล่วงหน้า แต่เช่นเคยนะครับ ขีปนาวุธส่วนใหญ่ถูกสกัดกั้น ฮิซบอลเลาะห์เนี่ยได้โจมตีอิสราเอลก็ทำให้พลเรือนในเขตตอนเหนือต้องอพยพออกไป การโจมตีตอบโต้ของอิสราเอลนั้นแตกต่างจากการรุกรานฉนวนกาซาตรงที่มีการวางแผนไว้ล่วงหน้า อิสราเอลใช้ข่าวกรองเทคโนโลยีแล้วก็กำลังทางอากาศสังหารผู้นำกองกำลังติดอาวุธ รวมทั้งฮัสซัน นัสรเลาะห์นะครับหัวหน้ากองกำลัง และด้วยการทำให้ทหารกองกำลังติดอาวุธบาดเจ็บด้วยเครื่องรับส่งสัญญาณทางวิทยุนะครับที่เราเห็นในข่าวนะครับ สำหรับอิสราเอลอันตรายในขณะนี้ก็คือเรื่องของความเย่อหยิ่ง อาจมีการโจมตีเลบานอนอย่างไม่หยุดยั้งอาจกลายเป็นการลุกลามเต็มรูปแบบ ซึ่งเป็นความผิดพลาดที่อิสราเอลเคยทำในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง และอีกครั้งในปี สองพันหก การตอบโต้ของอิหร่านที่เกิดขึ้นนั้นมีความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ การตอบโต้ของอิสราเอลต่ออิหร่านก็กำลังจะมีความเสี่ยงมากขึ้น เขาบอกว่าความสามารถของอิหร่านในการตอบโต้กลับผ่านกลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นลดลง แต่ในอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าอิหร่านจะมีแรงจูงใจใหม่ที่แข็งแกร่งในการสร้างอาวุธนิวเคลียร์ลูกแรก เพื่อยับยั้งอิสราเอล ฝ่ายขวาจัดและก็กลุ่มพันธมิตรในอิสราเอลรวมถึงนายกเบนจามินเนทันยาฮูก็วาดฝันว่าการโจมตีอิหร่านเพียงครั้งเดียวเพื่อทำลายล้างในตอนนี้จะยุติ ภัยคุกคามสำคัญต่อความมั่นคงของอิหร่านได้ในอนาคต The Economist เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ว่านับตั้งแต่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยยกเลิกข้อตกลงเพื่อระงับโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่าน อิหร่านก็เร่งการเสริมสมรรถนะยูเรเนียมติดอาวุธให้กับกลุ่มฮูตี มีการสังหารประหารชีวิตผู้เห็นต่างหลายร้อยคนในประเทศ มีการจัดหาโดรนจำนวนมากเพื่อช่วยรัสเซียต่อสู้กับยูเครน ประธานาธิบดีคนใหม่ของอิหร่านอย่างมาซูดเปเชสเคียนเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักปฏิรูปแต่ที่แท้จริงแล้วก็เป็นคนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของพวกอนุรักษ์นิยมในประเทศนั่นเอง แต่ถึงกระนั้นก็ตามอิหร่านก็ยังเป็นประเทศที่คาดเดาไม่ได้นะครับ ระบบการปกครองที่ประกอบด้วยนักศาสนาและก็นักการทหารที่ไม่เป็นที่นิยมในประเทศอิหร่านเผชิญภาวะเศรษฐกิจถดถอย วิกฤตการสืบทอดอำนาจผู้นำสูงสุดก็คืออาลีคาเมเนอีในวัย แปดสิบห้า ปีหากเสียชีวิตลงนะครับ The Economist เขาบอกว่ามันมีวิธีในการที่จะยับยั้งเรื่องนิวเคลียร์ของอิหร่านนะครับ ก็คือว่าสหรัฐและชาติพันธมิตรควรบังคับใช้มาตรการคว่ำบาตรการส่งออกน้ำมันที่เข้มงวด หากอิหร่านยังต้องการเพิ่มอาวุธให้กับกองกำลังติดอาวุธ นอกจากนี้เนี่ยทางทางชาติพันธมิตรของสหรัฐเนี่ยควรจะต้องให้การสนับสนุนหรือช่วยเหลือนักปฏิรูปในประเทศอิหร่านนะครับควรใช้มาตรการที่ชัดเจนว่าหากอิหร่านหยุดหาอาวุธนิวเคลียร์และหยุดให้อาวุธกับกองกำลังติดอาวุธอิหร่านก็จะได้รับมาตรการผ่อนปลนจากการคว่ำบาตรนะครับ ก็คือพูดง่ายๆ The Economist เขาบอกว่าการหาทางยุติเรื่องนี้ก็สามารถใช้เรื่องของทางการทูตได้นะครับอ่ะดี The Economist เขาให้ฟัง ทีนี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลานี้เนี่ย อิสราเอลกำลังจะโจมตีอิหร่านและหลายคนก็จับตาดูกันอยู่ มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป The Economist เขาบอกว่าการโจมตีของอิหร่านเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ มีเป้าหมายที่ฐานทัพอากาศสองแห่งของอิสราเอล ศูนย์ข่าวกรองทางการทหาร ขีปนาวุธส่วนใหญ่ถูกสกัดกั้นและก็ทำลายในทำลายในอากาศ ขีปนาวุธบางส่วนสามารถหลบเลี่ยงการทำลาย แต่ก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพียงเล็กน้อยเท่านั้น นับเป็นครั้งที่สองของปีนี้ที่อิหร่านยิงถล่มอิสราเอลโดยตรง การโจมตีครั้งก่อนเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนเกิดขึ้นเพื่อตอบโต้การสังหารนายพลอิหร่านและก็การโจมตีสถานทูตอิหร่านในกรุงดามัสกัสนะครับ การตอบโต้ของอิสราเอลที่กำลังจะเกิดขึ้นนี้และหลายคนกำลังจับตามองนี้อาจจะรุนแรงกว่า The Economist เขาบอกว่ามีเป้าหมายที่เป็นไปได้สามอย่างนะครับที่อิสราเอลอาจจะโจมตีขึ้นหนึ่งอิสราเอลอาจโจมตีผู้นำของอิหร่านในลักษณะเดียวกับที่สังหารผู้นำระดับสูงของฮามาสแล้วก็อิสบอลเลาะห์ สอง การโจมตีของอิสราเอลอาจโจมตีไปที่โครงสร้างพื้นฐานของอิหร่านเพื่อทำให้เศรษฐกิจของอิหร่านที่อ่อนแออยู่แล้วเนี่ยอ่อนแอเพิ่มขึ้นไปอีกโดยเฉพาะการโจมตีคลังน้ำมันที่ท่าเรือของอิหร่านทำให้เกิดการหยุดส่งออกสินค้าหลักทำให้รัฐบาลอิหร่านขาดเงินนะครับขาดรายได้นั่นเองและข้อที่สามคือหลายคนจับตาดูกันอยู่แล้วอิสราเอลค่อนข้างอยากจะทำก็คือการโจมตีสถานที่พัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ของอิหร่านซึ่งอิสราเอลได้ติดตามเรื่องนี้มาเป็นเวลานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วแม้อิหร่านและชาติพันธมิตรมีท่าทีในเชิงตั้งรับนะแต่สงครามที่ขยายตัวอย่างต่อเนื่องของอิสราเอลก็ยังคงมีข้อผิดพลาดเหมือนกันประการแรกคือหากการโจมตีนี้เนี่ยมันไม่มีการรับประกันว่าการโจมตีหรือโครงการนิวเคลียร์ของอิหร่านจะประสบความสำเร็จเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญเขาระบุว่าการโจมตีทางอากาศมันอาจจะไม่ได้ผลเนื่องจากสิ่งก่อสร้างต่างๆมันฝังลงไปอยู่ใต้ดินที่ค่อนข้างลึกมากการทิ้งระเบิดอาจทำให้อิหร่านชะงักได้แค่เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้น อิสราเอลยังมีข้อจำกัดของกองกำลังที่เผชิญกับการต่อสู้ในแนวรบมามากกว่า หนึ่ง ปีนะครับ กองกำลังรบ สองใน หก กองพลของอิสราเอลได้ส่งไปประจำการในฉนวนกาซากองกำลังเหล่านี้ปะทะกับนักรบฮามาสแล้วก็ทำลายอุโมงค์ใต้ดินที่ซับซ้อนใต้ฉนวนกาซาไป นอกจากนี้ยังมีกองกำลังอีกสองกองพลที่เข้าร่วมปฏิบัติการภาคพื้นดินในเลบานอน ปัจจุบันกองทัพอิสราเอลต้องเรียกกำลังพลสำรองหลายหมื่นนาย ซึ่งส่วนใหญ่มาปฏิบัติหน้าที่เป็นระยะเวลานานตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วนะครับนายทหารคนหนึ่งเขาก็บอกว่าเราไม่มีกำลังพลหรือรถถังเพียงพอที่จะปฏิบัติการครั้งใหญ่ได้ในเลบานอนนะครับ The Economist เขาบอกว่าสงครามที่ยังคงดำเนินอยู่เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของอิสราเอลอีกด้วย จี ดี พี ของอิสราเอลยังหดตัวลงเมื่อเทียบกับรายเมื่อเทียบเป็นรายปีนะครับในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาหน่วยงานจัดอันดับเครดิตสองแห่งได้แก่ Moody และก็ Standard and Poor's เนี่ยก็ได้ปรับลดเครดิตของรัฐบาลอิสราเอลลงนะครับ การที่ทหารกำลังพลสำรองจำนวนมากต้องขาดงานเป็นเวลานานก็ส่งผลกระทบต่อธุรกิจทุกประเภทในประเทศของอิสราเอลนะครับสถานีรถไฟถูกบังคับให้ปิดทำการเนื่องจากไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทำงานนั่นเอง ในช่วงท้ายนะครับ The Economist เขาก็บอกว่า นายกเนทันยาฮูได้ให้คำมั่นสัญญากับอิสราเอลว่าจะได้รับชัยชนะอย่างสมบูรณ์ก่อนที่ขีปนาวุธของอิหร่านจะโจมตีในวันที่หนึ่งตุลาคมชาวปาเลสไตน์สองคนสังหารผู้คนไปเจ็ดรายแล้วก็บาดเจ็บอีกสิบหกรายจากการแทงกันแล้วก็ยิงกันที่สถานีรถไฟในเมืองจาฟฟาทางใต้ของเทลอาวีฟนายกเนทันยาฮูอาจเชื่อว่าอนาคตของอิสราเอลขึ้นอยู่กับการเอาชนะศัตรูที่อยู่ห่างไกลอย่างอิหร่านแต่ไม่ว่าความขัดแย้งนั้นจะเป็นเช่นไรชาวอิสราเอลและปาเลสไตน์ยังคงต้องต่อสู้ดิ้นรนกันต่อไป ก็เรียกได้ว่าเป็นปีที่วุ่นวายที่สุดเป็นปีแห่งการทำลายในตะวันออกกลางที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับสถานการณ์จากนี้ยังต้องติดตามกันอยู่นะครับเป้าหมายสำคัญที่อิสราเอลอยากจะโจมตีอิหร่านนะครับเรื่องนี้ต้องต้องจับตาดูนะครับ